สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ ยี่สิบห้า เวลา หกโมงเช้า สิบเจ็ด นาทีอ่ะ แล้วมาดู ที พี แอล นะครับไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะหลังจากจบคัดบอลโลกกลุ่ม C มาเรียบร้อยแล้วก็ สมหวังผิดหวัง แล้วก็ ช่วยเชียร์กันต่อไปนะครับผมแมตช์หน้านี่หนักหนัก อ่ะมาดูตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกแล้วว่าใครจะเจอใครบ้างในอาทิตย์นี้นะครับ อาอาทิตย์นี้ก็ เข้าไปที่นัดที่สิบนัดที่เก้านัดที่สิบแล้วครับเมื่อวานนี้โอ้โหบุรีรัมย์ยังหาฟอร์มเก่งยังไม่เจอนะครับเสมอสี่นัดรวดอ่ะเสมอราชบุรี ศูนย์ศูนย์ แบงคอกก็เสมอนครปฐม หนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวเมื่อวานวันมือนี้นะครับชลบุรีเนี่ยไปเยือน บี จี เอ้ยตอนรับการมาเยือน บี จี อ่าสุดมันเหมือนกันเนี่ย สุโขทัยเจอประจวบลำพูนเจอเมืองทอง ข้ามไปวันพรุ่งนี้อุทัยเจอโปลิสเชียงรายเจอการท่าเรือข้ามไปวันจันทร์นะครับตราดต้อนรับการมาเยือน ของขอนแก่นนะครับขอนแก่นยูไนเต็ด โอ้มีแต่คู่สุดมันเลยครับวันนี้คู่เอกก็น่าจะเป็นชลบุรีกับ บี จี บี ยู นะครับผมชลบุรีเนี่ยถ้าเตะในบ้านเนี่ยยอมไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เอามาดูตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนล่าสุดนี่ครับแบงคอกยูไนเต็ดจะอยู่ ลำดับที่หนึ่งนะครับยี่สิบสามแต้มแข่งเก้าชนะเจ็ดเสมอสองนะยังบ่แพ้เด้อตามด้วยการท่าเรือ แข่งสิบชนะหกเสมอหนึ่งอ่ารับไปสิบเก้าคะแนนอยู่ลำดับที่สองตามด้วย บี จี นะครับแข่งเก้าชนะห้าเสมอสามแพ้หนึ่งอยู่สิบแปดแต้มอยู่ลำดับที่สามบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เก้า ครั้งเตะเก้านัด ชนะสี่เสมอหายังบ่แพ้ยังนะยังบ่แพ้นะในสิบเจ็ดแต้มอยู่ลำดับที่สี่ตามด้วยเชียงรายครับมาดูตารางกลางตารางกับโอ้โหเมืองทอง โปลิสราชบุรี และสามลำดับสุดท้ายขอนแก่นลำพูนประจวบโอ้โหสุดๆนะครับ แล้วมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นชลบุรีครับวันนี้ชลบุรีกับ บี จี นี่คือคู่เอก อ่าวันนี้คือตารางล่าสุดนะครับเนี่ยตารางล่าสุดเนี่ยวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนรักใครชอบใครก็เชียร์ให้สุดใจเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ